ก็กราบสวัสดียามเช้าทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาแนะนำกลกลหนึ่ง ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะผมมีคนถามว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปนะครับผมบอกเลยว่าโทรศัพท์ผมไม่ดีนะครับผมโทรศัพท์ตกน้ำก็เลยไม่ได้เอามาลงนะ โอเคหวังว่าเข้าใจนะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มาดูกันว่ากลนี้เป็น กลยังไงนะครับผมไม่รู้ชื่อนะแต่เอาไปเล่นที่ สำนักงานหรือว่าที่เราไปทำงานไป ที่พักอะไรพวกนี้เล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ มาดูกันก่อนอื่นเลยนะครับผม เราต้องเลือกไพ่ออกมา2ใบก่อนนะครับ ผมขอเลือกเป็น A นะครับผม จะได้ง่ายนะนี่ A นะครับผม A โพธิ์ดำกับ A ดอกจิกนะครับผม เอาไว้นะครับผม2ใบนี้เอาไว้ นี่แค่2ใบนะโอเค2ใบนะครับผมเอาวางไว้นะครับผม ไพ่อันนี้ก็สับเลยนะครับผมไพ่ก็ไพ่ทั่วไปเลยนะครับไพ่ทั่วไป นี่ดู ไพ่ทั่วไปนะครับผม โอเคนะ โอเควาง2ใบนะ โอเควางตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวจะบอกว่าผมโกงอีก <laughs> ดูเนี่ยสับไพ่นะผม โอเคให้เขาสับก็ได้นะโอเคสับเสร็จสมมติสับเสร็จแล้วเนี่ยผม ตัดปุ๊บเนี่ยผม โอเคได้แล้วนะ เราทำกันอย่างนี้นะผม โอ้เห็นไหม มันกัดนะครับผมแต่ผมขอไม่ ไล่มันไปแล้วกันตกนะเดี๋ยวบาปนะเอาใหม่เอาใหม่ ดูนะครับผม ทำกันให้เขาเลือกไพ่สมมติเขาเลือกไพ่นี้นะครับผมเลือกไพ่นี้นะ โอเคเลือกไพ่นี้ดูว่าเป็นไพ่อะไรนะครับผมดูนะ โอเคนะครับผม ให้เขาวางตรงไหนก็ได้นะผมไพ่ดูไว้นะไพ่อันนี้นะครับผม โอเคนะ วางตรงไหนก็ได้สมมติเขาบอกวางตรงนี้นะโอเค วางตรงนี้นะผมเราก็ทำการตัดไพ่ออกมานะปุ๊บนะผม อุ้ย ปุ๊บโอเคถือว่าตัดเลยกัน โอเคนะผม เราตัดไพ่เสร็จแล้วนะผมเราก็สับไพ่ต่อ จำไว้นะผมไพ่เมื่อกี้นะ โอเคสับไพ่เสร็จนะครับผมตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าไพ่เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะครับผม เราก็ทำกันนะครับผม เอาไพ่ A 2ใบนี้นะครับผมโพธิ์ดำกับดอกจิกนี่ ติดกันอย่างนี้นะ ไพ่แค่2ใบนะนี่2ใบนะครับ โอเค วางไว้นะครับผมนี่วาง นะครับผม นี่ เราให้ดูอีกทีนะครับผมว่าทำ เป็นการที่ เพื่อความแน่ใจนะครับผมว่าตรงกลางมีไพ่หรือเปล่านะครับผมนี่ไม่มีนะครับผม กลางสองใบนี้จะไม่มีเลยนะครับผมนี่ไม่มีนะโอเค ไม่มีนะครับเดี๋ยวบอกว่าโกงอีกนะครับผม นี่แค่สองใบนะโอเค เราทำกันนะครับผม เอาไพ่นี้ กดเข้าไปเนี่ย สังเกตไหมข้างหลังมีไพ่ออกมาแล้วสังเกตไหม นี่นะผม มีไพ่ออกมาตรงกลาง ได้ยังไงเนี่ย ไพ่ออกมาตรงกลางได้ยังไงผมเดาว่าไพ่นี้เป็นไพ่ของคุณนะ ไพ่นี้นะครับผมดูนะ ปุ๊บ ใช้แล้วนะครับผมโอเคเราก็ทำการปุ๊บอย่างนี้ ไม่เห็นละไม่รู้ละว่าไพ่เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะครับผม โอเค เราก็ทำการเลื่อนไพ่นะครับนี่ เลื่อนไพ่ เลื่อนไปนะครับผมมันจะมีตรงกลางนะครับผมนี่เมื่อกี้ไม่มีแต่ตรงนี้มัน มามีได้ยังไงเนี่ยนี่ เมื่อกี้ไม่มีเลยนะแต่ตอนนี้มันมีได้ยังไงเนี่ย ดู ไพ่ของครูไพ่ของคุณคือไพ่อะไรนะเมื่อกี้ แต่ผมเดาว่าเป็นไพ่ เลข2นะครับผม2ดอกจิกนะครับผมดู นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไพ่คุณนี่ไงอยู่ใบเดียวเลยเนี่ยผมนี่ ไงอยู่ใบเดียวเลย นี่นี่ครับผม อันนี้คือไพ่ของคุณนะครับ ไพ่ของคุณ คนนี้ผมไม่รู้ชื่อนะแต่ มาดูวิธีการเล่นแล้วกันนะผมเอาไว้ไปแกล้งเพื่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะผมนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ โอเคครับเรามาดูกันเฉลยไพ่ดีกว่าเนี่ยมากัดอีกแล้วนะผมอย่างนี้ คือแผลตรงนี้นะผมบอกว่าผม โดน น้ำร้อนลวกนะผมตอนเด็กๆนะ มาดูกัน ก่อนอื่นเลยเราเอาไพ่ออกมา2ใบนะผมเนี่ย ผมเลือก A แล้วกันนะผม ไพ่จะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะ เลือก A 2ใบนะ นี่มาดูกันนะผม2ใบวางไว้ แล้วก็สับไพ่ให้เขาเลือกไพ่ออกมาหนึ่งใบ ไพ่ไหนก็ได้ สมมติเขาบอกเลือกไพ่นี้นะผม ดูนะ โอเคนะผม เลือกไพ่นี้เอาวางตรงไหนก็ได้นะผม ปุ๊บนะผม สมมติเขาเอาวางตรงนี้นะผม เราก็เสียบเข้าไปเลยนะผม เสียบเข้าไปนะผม เนี่ย เสียบเข้าไปอะไรก็ ที่จริงแล้วเราเบรกไว้นะผม เบรกไว้ตรงนี้นะ เบรกไว้ตรงนี้นะครับผม ที่จริงแล้วเราเบรกไว้แล้ว เก้าโพแดง เบรกไว้แล้ว ตรงนี้ ทำการตัดไพ่สองสามทีให้เขาหลงไพ่นะ ตอนนี้เขาจะคิดว่าไพ่อยู่ตรงกลางแล้วนะผม เราก็สับไพ่ปุ๊บ นะครับ โอเค สับให้เก้าโพแดงนี้ออกมาข้างบน ให้ขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ทำการปุ๊บอย่างนี้ ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าไพ่ของคุณอยู่ตรงไหนนะครับผม ทำการเอา A ใช้ไปนะครับผม เอา A นี่ครับ นี่ใช้ไป ไม่มีตรงกลางนะ ไพ่สองใบนะครับผม นี่ไม่มีนะ โอเค ทำการเอาวางนะครับผม เพื่อความแน่ใจมันดูอีกที เราทำอย่างนี้ เราทำตัวแบบให้เหมือนพูดว่า เอ้ย เดี๋ยวให้ดูอีกทีเพื่อความแน่ใจ เนี่ย ไพ่ออกมา จับออกมาเลยก็วางอย่างนี้ นี่ อย่างนี้นะ แล้วก็มือ นี่ อย่างนี้นะผม เนี่ยดูนะผม เราก็ทำให้เนียนนะผม นี่ ไม่มีนะ สอง ไม่มีนะผม นี่ ตรงกลางไม่มีไพ่นะ นะครับผม ที่จริงเราเอาเลข 9 นี่มาทับแล้วนะผม ดูนะ ทำอย่างนี้อะไรก็เวลาเราเอาวางก็ไพ่ก็เลข 9 ก็จะเข้าไปนะผม นี่ จะเข้าไปตรงนี้นะครับผม เบ็ดไว้อย่างนี้นะครับผม โอเค ไม่มีนะ ไม่มีไพ่ตรงกลางนะ อย่างนี้ เนี่ย วางปุ๊บ อย่างนี้นะครับผม โอเค เนี่ย แล้วก็เราก็กดตรงนี้ ปุ๊บ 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 มีไพ่จะออกมา นี่ไง แล้วก็ผมบอกว่าไพ่นี้เดาว่าเป็นไพ่ของคุณนะ ดูดิ นี่ไง ใช่หรือเปล่า เขาบอกว่าใช่ ผม ใช่ ผมยังไม่ กลนี้ยังไม่เสร็จเลย ทำอย่างนี้แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วบอกเขาว่า ผมไม่รู้ว่าไพ่ของคุณอยู่ตรงไหนแล้ว ตรงนี้นะผม นี่ แล้วก็ทำการเลื่อนไพ่นะ ทำอย่างนี้ให้เขาดูนะครับผม มันจะหงายไพ่อยู่สองใบ นี่ ไพ่ตรงนี้มาอยู่ตรงกลางได้ยังไงนะครับผม เมื่อกี้เราวางแล้วไง เอาเราก็ทำกัน เฮ้ย ผมเดาว่า นี่มาอยู่ได้ยังไง ทำอะไรพวกนี้พูดไปอะไรเรื่อยนะ ตั้งใจพูดนะ แล้วก็เราก็เวลาทำกัน ทำอย่างนี้ ที่จริงแล้วไพ่เลขเก้าจะมาแล้วเนี่ยแบบนี้ หงายอยู่ใบเดียว ที่จริงมันไม่หงายใช่ไหม เราก็ทำกันอย่างนี้เลยก็ เวลาเราสามารถทำอย่างนี้นะ เลยก็สับไป ปุ๊บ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  เลยก็บอกเขานะครับผม ดูนะ สมมติเขาบอกว่าขอตัดหน่อย ตัดได้ปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ย ดูกัน หงายอยู่ใบเดียวนะครับผม ไพ่จะหงายอยู่แค่ใบเดียวเนี่ย นี่ไง เก้าโพธิ์แดงคือไพ่ของคุณที่คุณเลือกเมื่อกี้ เราทำอย่างนี้นะผม เขาจะงงนะผม โอเคครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปย้อนดูได้เลยนะครับผม ค่อยๆดูนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ก็กราบขอขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์นะครับผม เขาบอกว่าตามมาทาง YouTube นะครับผม ทาง TikTok เข้ามาคอมเมนต์นะ มีคนก็ทักมาอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับผม คลิปหน้าผมจะมาสอนการตีลังกาไพ่นะครับผม ทำตัวอย่างให้ดูก่อนเลยนะครับผม นี่ อย่างนี้ อย่างฟิลเลยนะครับผม เนี่ย สมมุติเขาตัดออกอย่างนี้นะครับผม เราก็ทำการจับไพ่มันเนียนแล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้นะครับผม เราก็ตีลังกาไพ่เสร็จแล้วนะครับผม ดูอีกที เนี่ย ปุ๊บ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ดูนะ เก้านะ ตัดออกไปปุ๊บ อย่างนี้นะครับผม เราก็ทำกันปุ๊บ อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับผม เก้าก็จะอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือวิธีการตีลังกาไพ่นะครับผม แล้วก็วิธีที่สองก็คือ ดูนะ เก้านะครับผม ทำอย่างนี้วิธีที่สองนะครับผม ปุ๊บ นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม นี่เก้า คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผม มีอะไรจะพูดไหมครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม